สวัสดีครับวันนี้มารีวิว Mitsubishi L200 นะครับคันนี้รถชื่อผมเองนะครับรถใช้งานเอง เครื่องดีเกียร์ดีหมดนะครับเผื่อใครสนใจ บอดี้เดิมๆเลยนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ มีแผลข้างหลังหน่อยนะครับ พร้อมซิ่งครับคันนี้ ตัวรถรอบคันสวยงามเลยนะครับเดิมๆเลย รถเดิมมากนะครับ ป๊องๆเลยหลังคาก็เดิมหมดนะครับ จะพาไปดูห้องเครื่องกัน ภายในมีเบาะแต่งนะครับ ของใหม่ รถมีโบ F55 ของเฟกนะครับ ของใหม่นะครับ ใช้งานไม่ถึง 1 ปีนะครับ หม้อลมเบรกชั้นครึ่งนะครับ เครื่องเดิมๆเลย รถมีของนะครับ คันนี้วิ่ง 180 บวกนะครับ เอาไปเก็บงานอีกนิดหน่อยครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับ สนใจดูรถดำเนินสะดวกราชบุรีนะครับ 0820288085 นะครับ ขอบคุณมากครับ